สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้อง YouTube ครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้มาเปลี่ยนดินให้ชวนชมครับผม ชวนชมจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับ เปลี่ยนดิน พลอยไพลินครับ กะว่าจะปลูกรากตะขาบครับวันนี้ก็เลยเปลี่ยนแผนครับ เปลี่ยนดินก่อน เพราะไม้เริ่มมีช่อดอกแล้วนะครับ ดิน ดินเดิมก็เริ่มเสื่อมไป มาเปลี่ยนดินให้พลอยไพลินครับ รากตะขาบต้นนี้นะครับจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้ใหม่ครับ ควรแก่เวลาแล้วครับกระถางนะครับ ไม้พร้อมสู้ฝนสู้แดดแล้วนะครับเนี่ย จะตัดทำพุ่มใหม่ก็ ยังไม่ทำนะครับ เอาไว้ดูดอกเล่นๆก่อน พุ่มไม่สวยครับ แต่รากสวยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวตัดแต่งเอาครับสำหรับ พุ่มใหม่นะครับ เดี๋ยวก็สวยเองนะครับ ก็จะมาเปลี่ยนดินนะครับ ดินก็ ไม่ได้รองปุ๋ยนะครับไม่รองปุ๋ยครับ เลิกใช้แล้วครับปุ๋ยปุ๋ยรองพื้นไม่ได้รองแล้วครับ ก็จะมีแค่ ส่วนผสมก็มะพร้าวสับนะครับ ดินถุงนะครับแกลบดำพวกนี้แกลบดำมะพร้าวสับเล็กนะครับ แล้วก็จะมี ปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวขี้ควายนะครับ เอามาผสมนะครับ เป็นดินถุงนะครับที่ซื้อมาดินถุงนะครับ ไม่ได้ใช้ใบก้ามปูด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนดินเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูไม้ครับ ที่ทำมาไว้นะครับ พร้อมแล้วครับ พร้อมออกแดดออกฝนแล้วนะครับ ฝนก็เริ่ม ลดน้อยลงแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็ยังท่วมอยู่นะครับก็เอาใจช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาให้ดูนะครับ ยกขึ้นมา ก่อนที่จะเอาลงกระถางใหม่นะครับ หนักเอาเรื่องนะครับเนี่ย นี่ครับ เราก็จะได้ เนี่ย เราดึงขึ้นมาครับ ก็อย่าไปรดน้ำนะครับเวลาจะเปลี่ยนดินใหม่ ปล่อยให้เขาแห้งไปก่อนนะครับเวลาเราดึงขึ้นมาก็จะง่ายนะครับ พลอยไพลินนะครับ กระถางใหม่ก็เตรียมดินไว้เรียบร้อยครับเนี่ย ก็จะเหลือแค่เอาดินลงไปเลยไอเอาต้นไม้ลงไปวางเลยนะครับ เดิมทีเป็น ถางนี้นะครับมันเล็กนะครับนี่มันเล็กนะครับ เรามาใช้กระถางใหญ่แบบนี้นะครับ กระถางใหญ่ ก็เอาดินขึ้นไว้สูงหน่อยนะครับเพราะว่าเราจะโชว์ โคดโชว์รากนะครับ ตั้งลงไปเลยครับนี่ ตั้งให้ตรงนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็ เราค่อยเอามะพร้าวสับ มาปิดด้านบนนะครับ เอามะพร้าวสับมาปิดหน้าด้านบนหน่อยนะครับ แล้วก็รดน้ำเต็มที่ไปเลยนะครับ ก็คือวิธีการเปลี่ยนดินให้ชวนชมครับ เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวพาไปดูไม้ที่ ทำเอาไว้อีกครับ ตอนนี้เอาออกมาสู้แดดแล้วครับสู้ฝนเรียบร้อย ไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับ ตัวนี้ทำ พุ่มใหม่ครับทำพุ่มใหม่ ต้นนี้ก็ต้องเปลี่ยนดินใหม่แล้วครับเปลี่ยนกระถางใหม่ครับไม้ใหญ่ละ ไม้โตแล้วครับ นี่ก็ปูนแห้งแล้วครับเนี่ย ปูนแห้งแล้วก็เอาออกมา อัดน้ำได้เลยครับ ส่วนมากก็จะมีแต่รากตะขาบนะครับอันนี้ฮอลแลนด์ครับในฮอลแลนด์ เหลือยาวครับฮอลแลนด์ นี่เลยที่เราทำเมื่อกี้ครับ ก็จะได้ราก ธรรมชาติสวยๆนะครับอ่ะรากตะขาบ นะครับ เราทำเพื่อโชว์รากครับโชว์โขดโชว์รากนะครับ
ใกล้นะ
นี่นะครับผม
นั่นนั่นนั่น ยังเลยกระดึบเข้าไปอีก
นี่ก็ทำไว้ครับ เอามาตั้งไว้ครับ สู้แดดสู้ฝนหน่อย ฝนก็เริ่มไม่มีแล้วครับนี่ หลังจากงดน้ำไปนานครับ ด้านในนะครับ โอ้ สวยแล้วนะครับ เริ่มสวยเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วครับ เหลือแต่แต่งพุ่มแต่งพุ่มใหม่แต่งทรงแต่งพุ่มนะครับ เสร็จแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็ เจอกันแค่นี้ก่อนนะครับคลิปนี้ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาปลูกรากตะขาบ นี่ไม้เริ่มมีช่อดอกนะครับเนี่ย ช่อดอกนะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนดินให้ก่อนนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ จบแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ